ที่นี่เรามาพูดกันถึงเรื่อง กิเลส มันจะเกิดขึ้นอย่างไร เรื่องที่จะต้องรู้เป็นพื้นฐาน ก็คือเรื่องอายตนะ อายตนะนี่แปลว่า สิ่งที่จะรู้จักที่อาจจะรู้จักได้ที่เรารู้จักได้ ติดต่อได้รู้จักได้ ที่มีอยู่ฝ่ายข้างใน เรียกว่าอายตนะภายใน ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ พร้อมทั้งระบบประสาทนะต้องอย่าอย่าลืมตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ มันไม่ได้มีเฉยๆมันมีระบบประสาทประจำประจำ สำหรับทำความรู้สึก อยู่ทั้งหกอย่าง ประสาทตาประสาทหูจมูกลิ้นกายนี่ชัดเจน แต่ส่วนใจไม่นิยมเรียกว่าระบบประสาทแต่มันทำหน้าที่เหมือนกับระบบประสาท คือรู้สึกได้ แต่เขาไม่เรียกกัน เรียกกันเพียงห้าอย่าง ส่งผลไปที่จิตใจทีหนึ่งจิตใจก็รู้สึกเหมือนกับที่ว่าไอ้ห้าอย่างนี้มันรู้สึก ถ้าส่งไปห้าอย่าง รู้จัก อายตนะภายในหกอย่างไว้ เป็นเรื่องแรก เรื่องที่สอง อายตนะภายนอก ที่มันคู่กันกับอายตนะภายใน คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ สำหรับตารู้สึกเรียกว่ารูปสำหรับหูรู้สึกเรียกว่าเสียง สำหรับจมูกรู้สึกเรียกว่ากลิ่นสำหรับลิ้นจะรู้สึกเรียกว่ารส สำหรับกายผิวกายทั่วไปจะรู้สึกก็เรียกว่าโผฏฐัพพะ ที่ใจใจจะรู้สึกก็เรียกว่าธรรมารมณ์ เพราะเป็นอารมณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างนอกหรือคล้ายกับข้างนอกก็ไปกระทบข้างใน นี่สองชุดสองสองชุดนะ อายตนะภายในอายตนะภายนอก ที่นี่ ชุดที่สามก็คือวิญญาณ วิญญาณก็มีหกอย่างวิญญาณทางตาวิญญาณทางหูวิญญาณทางจมูก ตามหลักพระบาลีก็ว่าเมื่อ รูปกระทบตา เมื่อมีรูปมากระทบตา ก็เกิดจักษุวิญญาณคือวิญญาณทางตารู้แจ้งทางตา เสียงมากระทบหูก็เกิดโสตวิญญาณวิญญาณทางหู กลิ่นมากระทบจมูกก็เรียกว่าวิญญาณทางจมูกฆานวิญญาณ มากระทบทางลิ้นก็วิญญาณทางลิ้นเรียกว่าชิวหาวิญญาณ กระทบทางกายก็เรียกว่าโผฏฐัพพะ เรียกความรู้สึกเกิดขึ้นเรียกว่ากายวิญญาณ กระทบจิตเกิดขึ้นรู้สึกก็เรียกว่ามโนวิญญาณพระวิญญาณก็หกอีกเหมือนกัน อาศัยการกระทบของอายตนะภายในและภายนอก สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณก็ เกิดขึ้น คือมันไม่ได้เกิดอยู่ก่อน คำนี้ภาษาบาลีก็ใช้คำว่าเกิดขึ้น อุปัชชติ เกิดขึ้น อาศัยตาด้วยอาศัยรูปด้วยถึงกันอยู่ อุปัชชติ จักขุวิญญาณังนี่บาลีว่าอย่างนี้ อาศัยอายตนะ ข้างในกับอายตนะข้างนอกถึงกันเข้า ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณ ก็นับได้เป็นหก ตามอายตนะภายในภายนอก จึงมีวิญญาณหก เมื่อมีวิญญาณอย่างนี้แล้วมันรู้สึกอยู่อย่างนี้แล้วก็ จะมีสิ่งที่เรียกว่าผัสสะ คืออายตนะภายในอายตนะภายนอกกับวิญญาณ มันรู้สึกกันอยู่สามอย่างนี้ทำงานร่วมกันอยู่ ก็หมายความว่าอายตนะภายในรู้สึกต่ออายตนะภายนอกโดย วิญญาณที่เกิดขึ้น ตินนังธัมมานังสังคติผัสโส ความถึงกันอยู่แห่ง สิ่งทั้งสามนี้เรียกว่าผัสสะ มันก็มีหกอีกนะ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เรียกว่าจักขุสัมผัสโสตสัมผัสฆานสัมผัสชิวหาสัมผัสกายสัมผัส มโนสัมผัส ขอให้สังเกตดูดีว่า สิ่งที่เรียกว่าสัมผัสมันสัมผัสของสามอย่าง จะเข้าใจเอาเองง่ายๆพูดกันลวกๆๆว่าตา สัมผัสกับรูปเรียกว่า ตาถึงกับรูปเรียกว่าจักขุสัมผัสนี่ไม่ถูก สัมผัสต้องสามอย่าง และภายในและภายนอกและวิญญาณ สามอย่างถึงกันอยู่ไหมก็ทำงานร่วมกันอยู่ อย่าพูดง่ายๆตาเห็นรูปเรียกว่าจักษุสัมผัสเราเกิดวิญญาณก่อน และวิญญาณทำงานอยู่ที่นั่นด้วย อาศัยตา รู้แจ้ง รูป จึงมีสิ่งที่เรียกว่าผัสสะ ผัสสะก็มีหกอีกแหละเพราะว่าที่เกิดผัสสะมีหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่นี่ก็ มีผลกระท้อนออกมา เป็นสิ่งที่ห้านะ เวทนาเวทนา ผัสสะปัจจยาเวทนา เมื่อมีผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาก็เกิดขึ้น เมื่อมีผัสสะทางไหนก็เวทนาเกิดทางนั้น เวทนาก็มีหก ตามจำนวนของอายตนะของผัสสะ มันจึงหกเป็นทั้งห้าชุด ชุดละหกห้าชุดก็เป็นสามสิบ แจกเรียงตัวได้เป็นสามสิบ จัดจัดเป็นหมวดหมวดมีเพียงห้าหมวด ห้าหกสามสิบรู้จักไว้ดี ไอ้นั่นแหละพื้นฐานหรือว่าที่ตั้งหรือว่า แล้วแต่จะเรียกที่มันจะเกิด สิ่งที่เรียกว่ากิเลส รู้จักให้ดีเหมือนกับรู้จักไอ้สิ่งของเหล่านี้ อายตนะภายในคืออะไร อายตนะภายนอกคืออะไร วิญญาณคืออะไรผัสสะคืออะไรเวทนาคืออะไร ทั้งหมดนี้เรียกรวมว่าอายตนิกธรรมคือสิ่งที่ เนื่องกันอยู่กับอายตนะ เรื่องนี้จะใช้กับกับกับเรื่องสำคัญสำคัญทุกเรื่อง ที่เกี่ยวกับทางจิตใจเพราะมัน เป็นเรื่อง สำหรับจิตใจที่จะเกิดที่จะดับจะตั้งที่อะไรก็ตาม ถ้าเรารู้จักอายตนิกธรรมห้าหมวดสามสิบอย่างนี้แล้วก็จะเรียกว่ารู้จักตัวชีวิต รู้จักตัวชีวิตเพียงพอทีเดียวอย่างเพียงพอทีเดียวตัวชีวิต คืออายตนิกธรรมห้าหมวด จงรู้จักเหมือนกับรู้จักสิ่งของเหล่านี้เลยอย่าเพียงแต่จำได้แล้วไม่รู้อะไรอยู่ที่ไหนเรียนในโรงเรียนมัน มักจะท่องชื่อจำได้แล้วไม่รู้อะไรอยู่ที่ไหน ขอให้รู้เหมือนกับเรารู้จักทุกๆสิ่งที่มีอยู่รอบตัวเรานะ หมวดที่หนึ่งคืออายตนะภายในเป็นอย่างไรรู้จักมันให้ดีๆหมวดที่สองอายตนะภายนอกรู้ให้ดีเวทนา แล้วก็หมวดวิญญาณแล้วก็หมวดผัสสะแล้วก็หมวดเวทนา ทำความคุ้นเคยกับมันให้เข้าใจจะดีที่สุด นั่นแหละจะเป็นเหตุให้รู้ธรรมะ ต่อไป ได้ดี เพราะมันรู้จักพื้นฐานที่ดีที่ตั้งที่ดีที่เกิดที่ดีอะไรที่ดี